สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องในหอยซี่แปดนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดฟังควายนะครับ วันนี้ควายหลายเดี๋ยวสิลงไปสืบเบื้องราคาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณนี่แม่หลายๆนะครับผมแนมมาจากบนบน
เออ
คู่นี่ ต้นนี้หลายปันไหนครับแม่นี่
คู่นี่สามสิบห้า
สามสิบห้า
จ้า
ถือตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยป่ะแม่
เออ
แม่ พ่อแม่พี่น้อง ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวมาจากข้างบนนะครับสวยๆเลย น่ารักน่ารุ่นนะครับ
เออ
สามสิบห้าสามหมื่นห้าพันบาทตกตัวละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ที่แม่พ่อชีหูดพ่อแม่เพิ่นบ่พ่อเพิ่นบ่
อันอันนี้ไอ้นี่หลานเก่าเจริญอันนี้ก็หลานบึ้ม
อันนี้ อ๋อหลานเนาะครับ
เออ
หลานเก่าเจริญกับหลานเบิ่มพันหลานในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮานะครับสำหรับสายพัฒนางบหน่อยทุนหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนี่ผมว่าน่ารักน่ารุ่นอยู่ สนสนเข้าแล้วคือสิเศร้านมแล้วเนาะแม่เนาะ
เขาแล้วเขาโดนแล้วเป็นเพียเป็นเปาะแล้ว
เศร้าแล้วเนาะ เศร้าโดนแล้วเนาะ ครับผม น่ารักน่ารุ่นเลยพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณนี่แม่หลายๆนะครับในหอยชี้แปดไทยทำให้ทุกคนนะครับว่าจะพ่อแม่พี่น้องเอินไทย สวยๆเลย <laughs> ที่แม่มาจากบ้านใด
อยู่เมียงพ้นเด้ค่ะ
อ๋อเมืองพ้นขอนแก่นเฮา
จ้าเออแม่ลำดวนเด้ค่ะ
อืมครับผมแม่ลำดวนเฮาใกล้ๆกันอยู่พุ่นเนาะ
จ้า
ที่แม่ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปดเก้า
ครับผม
สามเจ็ดห้าแปดสองศูนย์ศูนย์ไปไปทั้งคุณเนี่ยพอ
ครับผม ครับผม
ไปทั้งหัวทั้งท้ายเพิ่นเบิ่งคักๆ
ครับผม นี่นะหน้างามๆ
สอยคอให้เพิ่นเบิ่งแหน่จ้าสอยคอสอยค้างให้เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
<laughs> นี่ครับ ป่องๆเลยนะครับหน้าหน้าสวยๆเลย
สอยคอสอยค้างมีเบิดล่ะ
ไว้หน่อย เออ
ขวนหาบเงินหาบทองก็มีเบิดจ้า
อัด ครับผม นะครับทีมงานแม่ลำดวนสุดยอด
ตาแต้มแก้มซ้ำคออ่องจ้า
ครับผม นี่ครับคำว่าตาแต้มนะครับแก้มจ้ำ
จ้า จ้าคออ่อง
ข้ออ่องนี่ครับ
ถุงเท้าขาว
นี่ครับ
ขวนหาบเงินหาบทอง มีเบิดจ้า
อืม
อัตลักษณ์ควายงาม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
แม่แยกลูกนะอาองนะ
ครับผม
เหลือหลายปันไดแต่แม่อาอง
ผมเปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าครับผม
เจ็ดหมื่นห้า
สูงร้อยสี่สิบแปดครับ
ท้องว่าง
ครับผมจับสัตว์นะครับ เออใหญ่เลยแล้วครับ
ถึง
พอลูกไปลูกประมาณเจ็ดเดือนกว่าผมแยกไว้สี่หมื่นเจ็ด
อืม เหลือแต่แม่นะครับพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างสูงไงกล้วยงามนี่นึกถึงหอยโอ่งเฮาได้นะครับ
เลยแต่แม่ ครับผม
ในตลาดซื้อขาย
ใหญ่เขาเลยครับ
เพิ่งแยกมื้อนี้บ่อาลูก
บอครับแยกเขาก็ได้อาทีหนึ่ง
อืมได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับผม
ครับผมมื้อนี้ได้มาจากตัว
เตมาสองครับผมนี่ตัวเผือกตัวหนึ่งเอาแม่ใหญ่เบอร์ใหญ่
อืม ครับ ผมสั่งใหญ่ๆนะครับราคาหลอดแสนแล้วนะอาวงนะ
ครับผมคือตะกี้กับราคาตะกี้ก็คุยกันราคาสองแสนกว่านะครับ
ครับผม
รุ่นที่เคยซื้อกันตะกี้ แต่นี่ผมก็ว่าได้แยกลูกออกไป ลูกได้เจ็ดเดือนกว่า
อืม
แยกไปสี่หมื่นเจ็ด
เป็นลูกพ่อใด
เป็นลูกของเงินเบิ่มพันล้าน
อืม
ครับผม
ตัวนี้บ่ลูกเบิ่ม
โอ้ครับเนี่ยลูกมันตัวผมแยกไปตัวนี้สายอุทัยครับผม
บ่ครับ ตัว ครับผม สายอุทัยนะอาวงนะ
ครับผม
ค่าค่าเท่าไหร่
สูงร้อยสี่แปดครับ
บ่ได้ถามราคามันเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า
พร้อมที่ผสมแล้วมันคืน
ขึ้นรอบนึงแล้วแมันว่าอาวงนี่ นะ
คืนเมื่อวานครับผม
เออเช็คเบิ่งพอนะ ลองเบิ่งนะครับสำหรับผู้ใดมาโครงสร้างสูงใหญ่นะครับในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดมีให้เห็นเป็นประจำนั้นนะครับโดยเฉพาะทีมงานหอยองเฮานะครับวันนี้เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องหนึ่งตัวนะครับเอาองค์ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
เบอร์ใหญ่ครับ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เจ็ดห้าสามสามแปดศูนย์ครับผม
กับผมขอบคุณหลายๆครับอาวงครับ
ครับผม
ให้ลูกให้หลานไทยทำน้ำกันเป็นประจำนะครับควายงามนึกถึงทีมงานหอยองค์ กับผมตัวตัวนี้กับผูตัวนี้กับผู
เรียงครับ
กับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดมาควายผูนะครับทั้งเผือก ทั้งดำเลยนะครับเอาไว้เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงพอสิได้บอนะครับ ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้ลูกเต้าเล่าไผ่
ลูกไอ้ บักเอียงเอาค่อยหมูค่อยหมูว่าบักกันเอียงบักเสียนครับ
อืมแสนอุทัย
เอียงครับ
ตัวนี้เด้ตัวเผือก
ตัวนี้หมู
อืมฮะ ไข่หมูขาว อืมตัวตัวตัวนี้ห้องไรเป็นไหนนี่
สองหมื่นเก้าครับ
ตัวตัวเผือก
ถอยไปไหมเราเบียดทั้ง
เท่าไดฟุก
มันอยู่
ตัวเบือกก็สามสามสิบห้าครับ
สามสิบห้า ไม่ตัวน้อยๆก็จะเอาแป้งแต่ฟุกหน่อยกว่าตัวดำอีกนี่ มันงามมันงามนะครับ กับพี่น้องนำหานะครับเอาไปเลี้ยงต้อยไว้นะครับ โครงสร้างใส่ได้บอนะครับในหอยซีแปดไทยทำฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทีมงานหอยฟุกมือนี้โอ้มือนี้ควายงามเข้ามาหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งควายใหญ่ทีมงาน ผาเจริญฟาร์มนะครับควายผูควายแม่ ในตลาดซื้อขายโคกระบือ ร้อยเอ็ดเฮานะครับทั้งเนื้อทั้งงามรับรอง ว่าผิดหวังแท้นะครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ควายหน่อยมันอยาก นี่อยู่ คอยซอยๆกันนะครับเออมันแออัดแน่หน่อยหนึ่ง ในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮา ทุกเช้าวันเสาร์นะครับ เอาผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องครับเนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์ครับอาจารย์
ครับผม
เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เลขาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีมงานเลขาพอเสียงนะครับโต๊ะผูบ่
หมูรอๆทั้งสองครับ
อืมผูล่อๆนะครับน้อยๆราคาอะไรเป็นไดอ่ะ
ตัวละหมื่นสามห้าร้อยครับ
หมื่นสามห้าร้อยหมื่นสามคู่นี้ก็ยี่สิบเจ็ด
ครับ ที่ไปส่งตรงนี้ครับพอโทรมาเลยพี่น้อง
<laughs>
คือว่ามันล่าแล้วรถสองคันพุ่นครับจอดเฮี้ยงกันดูว่างๆครับมือนี่ จัดให้เลย
ผม
ดูท้ายดูหัวได้ครับ
ผมเดี๋ยวผมเข้าถ่ายให้เบิ้งนะครับตัวละหมื่นสามห้าร้อยพ่อแม่พี่น้อง
ส่วนครับ
ทีมงานเลขาพอเสงนะครับวันนี้
เป็นไงท้ายครับดีป่ะครับท้าย แข้งขาดีป่ะครับ ทักมาไว้ครับ รถว่างมือนี่
เอามาจากโตพอมือนี่
มาสิบสองสิบสาม
สิบสอง
เหลืออยู่สี่ครับ
มาสัก เหลือสี่
ครับ นี่อาจจะได้ขายนู่นนี่แหละครับ
อืม น่ารักน่ารุ่นนะครับตัวละสิบสามห้าร้อยนี่
ครับ เป็นข้อนี้ เอามาใส่เกี้ยวเข่าครับรายการบ่
<laughs> ไปนอนทงกินเฟี้ยงไว้ทีมงานประเสงนะครับมันนี่
ครับ
เหลือคู่นี้ฝากพ่อแม่พี่น้องทาง Buffaloes Thailand แฟนเพจในห้อยซี่แปดนะครับมาไทยทำกันอยู่ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับทุกเช้าวันเสาร์ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถ
ครับครับครับ
อาอีพ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้อง
อ่าศูนย์แปดครับ
ครับผม
ศูนย์เจ็ด หกศูนย์สองเจ็ดเก้าห้าเลยครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ผม มีทุกไซส์ทุกราคานะครับวันนี้ทีมงานเลขาประสิงห์เลยโอ้
พี่น้องกันนี่
กับผม แม่เอื้อยน้อง น้องน้องน้องตัวผู้
ห้องหมื่นหก
สามตัวนี่หลายปันไดครับอาเนตนี่
ผมห้องสี่สิบสามครับ
สี่สิบสามได้สามตัว
ครับ
ตัวตัวนี้ตัวแม่นะตัวกลาง
ครับผมแม่ครับ
ครับผมเป็นคอกเดียวกันนะครับเอามาจากคอกเดียวกันทีมงานอาเนตเฮามื้อนี้ ควายเลี้ยงขายยากเลยบ่ครับอาเนต
ว่ายากครับยาก
อืม
ดันซื้อมากับดันตายอยู่นี่แหละผมมา
อืม
ดันซื้อดันขาย
ครับผม
ซื้อน้ำบ้านก็ซื้อไปยากแล้วละ หมดของหรอ
พี่น้องก็กำลังสิเกี่ยวข้าวกับบ่ทันปล่อยออกมานะครับผู้สิเลี้ยงก็รอเกี่ยวข้าวแล้วอยู่
ถือค่าถือเนี่ย
แต่แต่ตัวแม่กลางแยกว่าอันนี้นี่ สิตกหลายปานใดแม่กลางนี่
ผมห้องสิบสิบหก
ห้องไว้สิบหกนะอาพี่น้องงบหน่อยเงินหน่อยอยากแบ่งสิบหก
ห้องเลิกทุนผมไม่ผมไม่ห้องหลายดิ
อืม จังตัวแม่ใหญ่สิเหลือหลายปานใดอันนี้นี่
คือแม่ลูกครับ
อ๋อเป็นแม่
เหลืออยู่เศร้ากลัวพุ่นเหรอ
อืม
เศร้าเจ็ดเศร้าแปดพุ่นเหรอ
ถ้าเจ็ดสาแปดได้แม่ลูกลูกผู้นะครับขันสิบกว่าก็สิได้ลูกแม่ อันนี้ ถ้าเป็น ครับผมถ้าเป็นสายเนื้อพอได้อยู่นะครับแต่ว่าสายเลี้ยงก็เป็นหู ไปยากๆอยู่นะครับ ทีมงานห้อยเนตรว่า อ่าพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ อันนี้ผมขอเบอร์ฝากพี่น้อง
ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าเจ็ดสองสี่หนึ่งศูนย์
กับผมขอบคุณอันนี้หลายๆครับ ผมได้ สามโตเลยนะครับ แม่เอื้อยแล้วก็น้องไส้ฝากพี่น้องทาง Buffalo Thailand แฟนเพจในห้อยซี่แปดเฮานะครับ